ท่านผู้ชมครับ การเยี่ยมชมวัดเพิกใหญ่สิริเกตนะฮะ พ่อใหญ่นี้ก็อยาก พามาดูศาลาเอาพ่อลองเปิดเข้าไปดู ครับว่าจะมีความงดงามขนาดไหน โอ้โหงดงามจริงๆท่าน
ศาลาเก่า
ถึงได้พาเรามา
ศาลาเก่า
ครับพ่อบอกว่า หลังจากที่สร้างศาลา นู้นเสร็จ ขออนุญาตกราบพระกับพ่อใหญ่กันนะครับ พุทธธรรมพระสงฆ์ ครับ พ่อบอกว่าหลังจากที่ศาลานู้นเสร็จ ก็
จะย้ายไป
จะย้ายไป อืมจะย้ายไป
นี่
พ่อนั่งนั่งนั่งแล้วหันหน้ามาหาผมดีกว่า เราคุยกันตรงนี้ครับนั่งนั่งนั่งพ่อนะครับผมนั่นแหละนั่นแหละครับผม
เอ้ย
ครับ ตอนนี้นะฮะเราก็จะคุยกับพ่อนิดนึงครับ พอศาลาด้านนู้นเสร็จนะฮะเราก็จะย้ายพระที่มองเห็นไปที่นู่น
ไปที่นู่น
ครับผม พอจะพอจะเล่าความเป็นมาของวัดแห่งนี้ได้ไหมครับว่าความเป็นมายังไง
มาเริ่มแรก
ครับ
ท่านอาจารย์ท่านมาจาก นั่นแหละเมืองเลยนะ
ครับ
วัดหลวงปู่ชอบ
ครับ
แล้วเป็นลูกน้องหลวงปู่ชอบแล้ว
ครับ
เป็นผู้ปฏิบัติหลวงปู่ชอบ
ครับ
วันนี้เพิ่นมีสององค์แล้วเพิ่นย้ายมานี่ มันอยู่นี่ มันสิบกว่าปีเลย ย้ายมาปักหลักที่นี่ ทีแรกอาจารย์จือส่งมา
อ๋อพระอาจารย์จือ
ส่งมา
จากวัดเขาตะเงาะ
วัดเขาตะเงาะมาเฝ้าฝายน้ำ
มาเฝ้าฝายน้ำที่ผมพาลงไปเมื่อกี้นะ
นั่นแหละ
อ๋อฝายน้ำที่ว่าร้อยไร่เหรอ
ร้อยกว่าไร่ละ
ครับ
แล้วก็ มีญาติโยมมา ศรัทธามาสร้าง มาเรื่อย
ครับ
ๆญาติโยมมาจากกรุงเทพนะทุกปีเลย
ครับ
หน้ากฐินมาทุกปี
ครับ
นั่นก็ได้ เจ๊ก็สร้าง โรงเรียน สร้างไอ้ยังอ่ะ เมนเมนบ้าน สร้างสองที่สามที่แล้วเสร็จทั้งพุ่นแล้ว
ในบ้าน
ในบ้านโรงเรียน
ครับ
แล้วก็เมนศาลาศาลานั่นศพพักศพ
ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้าน
สงแคน
สงแคน
ครับ
แล้วก็ พอเสร็จจากนั้นแล้วมันสร้างศาลาใหม่
ครับ
อันนี้มันคับแคบคนญาติโยมมามันไม่พอนั่ง
อืม
เพราะนั้นก็เลย สร้างใหม่
ครับ
เสร็จแล้วก็จะย้ายนี่ไปทางนู่น อันนี้ก็จะเป็นที่พักญาตินั่นแหละ
แต่ก่อนเริ่มต้นบริเวณนี้เป็นป่า
เป็นป่า
พอจะบอกได้ไหมฮะสร้างตั้งแต่ปีพศอะไร
โอ้จำไม่ได้
ประมาณพ่อประมาณถอยหลังกี่ปีมาละ ยี่สิบสามสิบสี่สิบปีห้าสิบปี
อะไรยี่สิบปีแหละ
ยี่สิบปีถอยหลัง
ถอยหลังนั่นแหละ
อ๋อแต่ปัจจุบันนี้ท่านเจ้าอาวาสนี่ ชื่ออะไรไม่รู้ฮะ
ชื่ออาจารย์วิชัย
ครับที่มาจากเมืองเลย
มาจากเมืองเลยมาจาก หลวงปู่ชอบเป็นคนปฏิบัติหลวงปู่ชอบนะ
อ๋อ ครับเอาเห็นบอกไม่มีไฟฟ้าแล้วมีพัดลม
มี
ใช้
ใช่
โซลาร์เซลล์
ใช่ไฟโซลาร์เซลล์
อ๋อใช้โซลาร์เซลล์
มีคนเอามาให้
อ๋อมีโซลาร์เซลล์
<laughs> ทีแรกก็จะไฟมาให้แล้วบอก
อืม
เราก็ชอบ
คือถ้าเป็นเดินเสาไฟมาแบบทางการท่านไม่เอา
เขาเสียมาให้แล้วแต่ว่ามันติดเงินอยู่เท่าไหร่สองแสนเท่าไหร่ก็จะขึ้นมาให้
อ๋อหมายความว่าคือเป็นทางการเดินเสาไฟขึ้นมา
เออเขา
อ๋อแต่เอาไม่เขาพระหลวงพ่อไม่เอา
ที่แรกไม่เอาวันนี้อยากได้แล้ว
อยากได้แล้ว
แต่ว่ามันขัด
อ๋อ
ขัดอยู่กับหลวงนะ
ครับ
มันขัดกันอยู่
อืม ผม ก็เป็นความเป็นมาของวัดนี้นะพ่อเนาะ
ว่า
อืม
ท่านอาจารย์กี่ส่งมาเฝ้าฝาย
ครับ ครับผมมาเฝ้าฝาย
เฝ้าฝายแล้วก็มาสร้างมีญาติโยมมามีศรัทธามาแล้วก็สร้างไปเรื่อยๆ
ครับ
สร้างไปเรื่อยไม่หยุด
เอา พอบอกอีกทีดิ
ฮะ
บริเวณนี้เป็นวัดอะไร
วัดเพิกใหญ่คีรีเขต
ครับอยู่หมู่บ้าน
ที่หกหมู่บ้านสงแคน
ครับตำบล
ตำบลชีบนอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิ
ครับ ครับผมคลิปนี้ก็ พ่อใหญ่ก็คิดว่าคงจะ ฝากบอกมาทางคลิปนี้ไหมว่าให้ ท่านผู้ชมหรือผู้มีจิตศรัทธามาร่วม บริจาคอะไรก็ว่าไปสามารถบอกได้ครับพ่อ
เดี๋ยวมาซอยสั่งศาลานี่แล้วว่าฉันแล้วนะมันยังหลายอย่างหลายแนว
ครับ
แล้วก็ พอสั่งแล้วก็ที่ขนน้ำนี่ขึ้นไปก็สบาย
อืม ครับผม
ทั้งนั้นมันวิวดีเด้อ
ครับ
มันเย็นมันยุดสบายแล้ว นี่หนีวัดบ่ได้เนี่ย
ครับ
ต้องมีคนมาเฝ้าเรื่อย เพราะว่าบ่มีบ่อนนั่น
อืม
ต้องมาเฝ้าไปยังเว้น
พ่อเป็นคนหมู่บ้านไหนครับนี่
ฮะ
หมู่บ้านนี้หรือเปล่า
เพราะว่า
ครับหมู่บ้านนี้ไหม
อยู่ในบ้านนี่แหละ
อ๋อครับผมฮะก็
อยู่ใน
พ่อมีความตั้งใจจริงเนาะอยากจะ ดูแลวัดก็ผมขออนุโมทนาบุญด้วยครับพ่อครับอ่า
ท่านมาอยู่ท่านไปอ่านปฏิโมกข์
วันนี้ท่านไม่อยู่เนาะ
ไปปฏิโมกข์วัดเขาตองอน่ะแล้วก็มาขึ้นมาเฝ้าแทนเรา
อ๋อครับผม
เมื่อท่านบ่ได้เด็กมันดื้อ
ครับน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับผม
<laughs>
ครับตอนนี้มัคคทายกก็มีพ่อคนเดียว ครับ
คนเดียว
แล้ววันนี้วันพระมีกิจกรรมอะไรไหมครับวันนี้
ไม่ได้มีอย่างหรอก
ชาวบงชาวบ้านขึ้นมา
มาก็มาห่างๆ
มาห่างๆอ่าแล้วที่สร้างนู่นสร้างนี่นี่มีญาติโยมมาจากที่ไหนมั่ง
มาจากกรุงเทพ
อ๋อมาจากกรุงเทพที่เขาศรัทธาต่อเนื่องกันมา
ต่อเนื่องมาทุกปี
ครับผม
ต่อกฐินมาทุกปี ได้ปีละสี่ห้าแสนแล้วก็สร้างไปเรื่อย
อืม ครับ อ่ะอย่างนั้นผมก็ รบกวนพ่อใหญ่มานานพอสมควรเหมือนกันแล้วก็ขอบพระคุณพ่อใหญ่อีกครั้งนะครับพ่อครับครับผมครับ
เออบ่เป็นหยังดอกเออ
ขอให้พ่อมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ครับครับโอ้สาธุ
ครับครับสาธุครับผมขออนุญาตจากลาท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้เลยนะครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับสวัสดี